ขอต้อนรับเข้าสู่ Pi Stock Pick ครับ ในอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเราคุยกันไปในเรื่องของ Home Pro เราคุยกันไปในเรื่องของ Do Home แล้วก็ Global นะครับ เราก็มองว่า Home Pro เนี่ยเป็นหุ้นในกลุ่ม Home Improvement ที่ดีที่สุด ถูกไหม และราคาก็ไม่แพงเทียบกับการเติบโต แล้วก็ความสามารถในการทำกำไร วันนี้ผมว่ามันเป็นเรื่องที่ดีที่เราจะมานั่งคุยกันในเรื่องของหุ้น ซี พี ออล นะครับ เพราะว่าราคาหุ้นเทียบกับไฮเดิมก่อนโควิดก็ห่าง อะไรคือความกังวลที่ทำให้หุ้น ซี พี ออล ไม่ขึ้น แล้ว ซี พี ออล ยังคงเติบโตได้ดีอยู่ไหม เดี๋ยววันนี้น้องหนุ่มคนเดิม เจ้าเดิม คนเก่า โอปป้า สายเกาหลี ซอฟต์พาวเวอร์ เล่นคอนเสิร์ต สามารถทำได้ทุกอย่าง แล้วก็วิเคราะห์หุ้นได้ดีด้วยในหุ้นกลุ่มค้าปลีก ครับ น้องหนุ่มครับซีพีออล
ครับสวัสดีครับ
ซี พี ออล เป็นยังไงบ้าง ตัดขึ้นมาได้เลย โอเคครับ
ครับ ก็กลุ่มค้าปลีกเนี่ยเราหลักๆเนี่ย ซี พี ออล นี่ก็ผลประกอบการเนี่ยค่อนข้างก็จะคือการเติบโตเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยเขาก็จะเติบโตใกล้เคียงกับ จี ดี พี นะเนื่องจากว่าเขาใหญ่นะครับมีครอบคลุมทั่วประเทศนะครับก็ใน top line เนี่ยเขาอาจจะไม่ได้โตเยอะมากนักนะครับ
ครับ
แต่ถ้าเราดู preview ไตรมาสสองนะครับไตรมาสสองเนี่ยเราคาดกำไรไว้เอ่อ สามพันแปดร้อยห้าสิบ ล้านนะครับก็คือปรับตัวเพิ่มขึ้นประมาณสัก
ครับ
ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับ
โอ้ดีเลย
ก็คือเป็นเป็นทิศทางที่ดีขึ้นนะครับก็
อันนี้ดีขึ้นดีที่สุดในห้าไตรมาสที่เห็นตัวเลขนี้เลยนะ
ใช่ใช่ครับ
ถูกไหม อืม
ก็คือหลักๆก็คือเป็นตัวของ เซเว่น อีเลฟเว่น เองที่ดีนะครับส่วนตัวที่เป็นอย่างอย่างที่เราเล่าไปก่อนหน้านี้เคยเคยมา
ครับ
preview ตัวของ ซี พี Extra ก็คือ
อืม
ตัวของ Makro ไม่ค่อยไม่ค่อยดีนัก
แฟดแฟด
เออแล้วมันก็เลยแต่มีแต่มีตัว Lotus ที่ฟื้นขึ้นมาก็เลยทำให้
อืม
ภาพรวมแล้ว ซี พี Extra ทรงตัว year on year นะครับก็แต่พอมาเป็น
อืม
เป็นตัวของ ซี พี All เนี่ย ซึ่งรวม สอง ตัวนั้นเข้ามาด้วยนะครับ มาอยู่ในภายใต้ ซี พี All เนื่องจากซี
ครับ
พี All ถือประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์
พูดง่ายๆก็มีเซเว่นมีแมคโคร แล้วก็มีโลตัส
ใช่ แต่พอรวมเข้ามาแล้วเนี่ย ตัวธุรกิจที่เป็น เซเว่น อีเลฟเว่น เองเนี่ยดีมากนะครับ ก็คือเป็น เป็น เขาเรียกว่าเป็น performance ที่ดีต่อเนื่องนะครับ แต่ว่ามีตัวที่อาจจะฉุดนิดนึง แต่ว่าก็
อืม
ก็ภาพรวมแล้วก็ยังดูดีอยู่ครับ
ครับ
ก็ เซเว่น เนี่ยเราคาดว่าจะเติบโต ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า soft ลงเล็กน้อย Q on Q อันนี้เป็นแบบเป็น เอฟ เอ็กซ์ นะครับ แต่ว่าถ้า
อ๋อเป็นเอฟเอ็กซ์
ดูเป็น
เป็นคอ
เป็น เป็น core ปกติเนี่ยเราคาดว่าจะดีขึ้น
อืม
Q on Q เล็กน้อยนะครับ
เออ แล้วก็ดีที่สุดในห้าไตรมาสเลยนะ ถ้าเป็นคอ
ดีที่สุดในห้าไตรมาส
อืม
ถ้าเราดูเนี่ยหลักๆก็คือยอดขายตัวที่เป็นสาขาเดิมเนี่ย เราคาดว่าจะเป็นบวกได้ประมาณสัก เอ่อ แปดเปอร์เซ็นต์ นะ เจ็ด
โอ้ดีนะ
เอ่อ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์
อันนี้เฉพาะเซเว่นอีเลฟเว่นหรือว่ารวมทั้งหมด
เฉพาะ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับ
เฉพาะเซเว่นอีเลฟเว่นอย่างเดียวอืม
เพราะว่าถ้าเป็นตัวอีกตัวหนึ่งก็จริงๆ จริงๆบวกประมาณเป็น เป็นบวกหมดนะครับ
อือฮึ
แต่ว่าจะบวกอ่อนๆ ถ้าพูดอย่างโลตัสเนี่ยบวกนิดเดียว
ครับ
แฟลตๆครับ ส่วนตัวที่เป็น เอ่อ แมคโครเนี่ยก็จะบวกประมาณสัก
อืม
เอ่อ หกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ
ครับ อู้เยอะเหมือนกันนะ หกเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ครับ ครับผม
อืม
หลักๆเนี่ยเราคาดว่ามันจะมาจากการที่จำนวนลูกค้าเข้าร้านเนี่ยน่าจะเพิ่มขึ้นครับ
ครับ
ส่วนยอดขายต่อบิลเนี่ยอาจจะเพิ่มขึ้นได้เล็กน้อยนะครับ เนื่องจากว่าเริ่ม
บาทเดียว
<chuckles> เริ่มมีลูกค้าจีนมากขึ้นอาจจะแบบมี มีเขาเรียกว่ามี per บิลเนี่ยสูงขึ้นนะครับ มี amount บิล
อืม
อืม ผมผม
ที่สูง
ผมไปเข้าเซเว่นทีไรก็แค่สิบหก
แล้วก็ถ้าเราดูยอดสั่ง
โค้กกระป๋อง
delivery เนี่ยมันเป็นยอดที่ปกติแล้วเนี่ยเฉลี่ยร่วมๆสองร้อยบาทนะครับ
ครับ
ก็คือ ก็คือส่วนใหญ่คนจะซื้อเยอะนะครับ ร้อยกว่า
อ๋อ ได้ดึงจากยอด Delivery
เออเดิมเหรอ
ก็พวกคุณนั่นแหละที่สั่งกันเข้ามา สั่งที่เยอะๆไง เอ๊ะ เขามี limit ไหมในการส่งยอด Delivery ต้องสั่งกี่บาทขึ้นไป
พี่อยากซื้อสักล้านหนึ่งเหรอ
ไม่ไม่แค่ถามเฉยๆแค่ถามเฉยๆว่ามันมี
<laughs>
limit ขั้นต่ำไหมว่าต้องซื้อเท่าไหร่ต่อบิล
เอาเอาที่ไม่มีเงินจ่าย
ผมไม่เคยลองแต่ว่า
ไม่เคยลอง
ผมว่าเต็มที่ก็หมื่นป่ะแสน
ไม่ไม่ ไม่ใช่ไม่ใช่ หมายถึงว่าเอาน้อยสุด ไม่ใช่เอามากสุด
อ๋อไม่
น้อยสุดคือต่อบิลต้องเกินร้อยบาท
ผมเข้าใจว่าเซเว่นน่าจะร้อยหนึ่ง
ถึง ถึงจะยอมส่ง
ไม่ไม่แต่ว่าเขาส่งหมดนะ แต่ว่าจะมีค่าส่งเข้าใจว่าอย่างนั้น
อ๋ออยากสั่งกี่บาทก็ได้แต่คิดค่าส่ง
อ๋อโอเค
อืม
เออ
แต่ส่วนใหญ่ก็มันคนใหญ่คนก็สั่งเกินอยู่แล้ว เพราะว่าไม่โดนค่าส่งเกินร้อยบาท
ใช่ใช่ ต้องเกินเท่าไหร่ถึงจะไม่มีค่าส่งไง มันก็จะทำให้ต่อบิลน่ะมันเพิ่มขึ้น
ใช่
อืม
ส่วนสาขาเนี่ยเราก็คาดว่าจะขยายประมาณสัก สองร้อย สาขานะครับก็
ครับ
หกเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับเพิ่มเป็น
อืม
เอ่อ หมื่นสี่พันสองร้อย กว่าสาขานะครับ ภาพรวมแล้วเนี่ย เอ่อ ตัว top line เนี่ยก็โตได้นะ ประมาณสัก แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าถ้าเราดู
อืม
forecast เนี่ยมันอยู่ที่ หก เนื่องจากว่าตัวที่เป็น เอ่อ ซี พี Extra เนี่ยเราคาดว่าจะเติบโตในอัตราที่ต่ำกว่านี้ พอรวมกันแล้วอาจจะก็เลยเหลือประมาณสัก หกเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับ
อืม
ภาพรวม ทีนี้ตัวถ้าดู margin ที่เป็นตัวของ เอ่อ เซเว่น อีเลฟเว่น เองเนี่ย เราคาดว่าจะขยายตัวนะครับ year on year เนี่ยขึ้นมาเป็น ยี่สิบ หกจุดหกเปอร์เซ็นต์
ครับ
จาก ยี่สิบหกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ หลักๆก็คือเป็นตัวที่เป็น เอ่อ ready ready to eat มากขึ้นนะ คือขายที่เป็นอาหารพร้อมทานมากขึ้น
อืม
นะ ก็เลย margin อาหารเนี่ยก็น่าจะขยายตัวขึ้นมานะครับ เป็น ยี่สิบหกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ จาก ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครับ
เพราะส่วนตัวที่เป็นตัว เอ่อ ตัวที่เป็นอาหารที่เป็น ที่ไม่ใช่อาหารนะครับ ก็คือน่าจะขยายตัว year on year เหมือนกัน แต่ว่ามันก็ภาพรวมแล้วเนี่ยทรงตัว ทรงตัว Q on Q นะ ทั้งคู่แหละครับ ก็ทรงตัว Q on Q ทำให้ Q on Q ดูเหมือนไม่ได้ขึ้นมากครับ ก็เลยทำให้ภาพรวมแล้วเนี่ย อัตรากำไรโดยภาพรวมเนี่ยอาจจะ soft ลงเล็กน้อย Q on Q ถ้าเป็นคอนโซลนะครับ เพราะว่าเราคาดว่าตัวของที่เป็น อ่า ซี พี Axtra เนี่ยอาจจะ soft ลงเล็กน้อยนะครับ หลักๆก็คือเขาประหยัดโปรโมชั่นใน Lotus แล้วก็ เอ่อ มีราคาสินค้าที่ลงก็กดดันบ้างนะครับตรงเนี้ยก็แต่ว่าภาพรวมแล้วถ้าเราดู
อือฮึ
year on year เนี่ยก็เห็นการขยายตัวที่มีนัยสำคัญอยู่ประมาณสัก หกสิบ basis point นะครับ
ก็ดู margin ดีขึ้น
ใช่ใช่
ทรง ๆ อยู่ในระดับที่อยู่เนี่ยประมาณใกล้ๆ
อา
ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์
ประมาณนี้ครับ
อืม
ก็แต่ว่าถ้าสมมุติเราขายอาหารพร้อมทานมากขึ้น มันก็จะค่อยๆเขยิบขึ้นไปนะครับ
ซึ่งตอนนี้เขาก็พยายามจะวิ่งมาทางอาหารมากขึ้น
พยพยายามพยายาม เขาพยายามจะเพิ่มสัดส่วนตรงนี้มากขึ้นครับ
พนักงานเซเว่นเนี่ยจะทำกับข้าวเป็นอยู่แล้ว
อา ตอนนี้ทำได้ทุกอย่าง
ทำชงกาแฟ
ใช่ ทำได้หมดจริงๆ
ผัดกะเพรา
ผมผม
เออ ตอนนี้ทำข้าวผัดอเมริกันเลย
เหรอ
ไปลองไปลองอร่อยอร่อย
ไม่ ผมถึงบอกว่าพนักงานเซเว่นเนี่ยคุณให้เงินเดือนเขาเยอะหน่อยเถอะ
ไม่ได้เดี๋ยว เอส จี เอ็น เอ to sale ขึ้น
ไม่เป็นไรแต่ให้เขาเถอะเพราะว่าเขาทำได้ทุกอย่างจริง
นี่ยัง ยังทรงอยู่
เอาอย่างส่งอยู่
ไปส่งอีกนะ ไปส่งของอีก ทำกับข้าวอีกชงกาแฟอีก
นะ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เอส จี เอ็น เอ to sale ขึ้นคุณกวีก็บ่น
ไม่ ไม่ ก็แต่ว่าเขาเก่งจริงไง เราขึ้นนิดๆหน่อยๆ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็แหมเทียบกันกับอะไร อันนี้ก็ผมก็สนับสนุนนะ
ไม่มันก็ไม่ใช่ไม่ขึ้นนะอา
เออก็ขึ้น
แต่เปอร์เซ็นต์ to sales น่ะมันไม่ขึ้น เพราะว่า เอ่อ ยอดขายขึ้นดี
เอ
เซลล์มันใหญ่เซลล์มันใหญ่
อ
มันใหญ่
อืมหรือว่าคุณจะให้เป็นเปอร์เซ็นต์ของยอดขายต่อร้านก็ได้นะ
นะครับ
ว่าทำได้มากขึ้นกว่านี้ ได้เงินเดือนเพิ่มขึ้นเท่าไหร่
อา
อย่างน้อยมันก็เป็น variable cost ไป ถูกป่ะ ก็ช่วยทำให้พนักงานเนี่ยอยากจะทำกับข้าวให้พวกเรากินมากขึ้น
ผัดทั้งหมดเลย
ข้าวไข่ข้นบ้าง ไอ้นู่นนี่กะเพราไข่ข้น
เออ
โอ้ยเยอะ
ที่อ่า
อืม
ทีนี้ถ้าสมมุติมองไปไตรมาสที่ สาม เนี่ย เราก็คาดว่า เอ่อ มันน่าจะขึ้น ขึ้นได้บ้างนะ Q on Q แต่ว่าอาจจะไม่ขึ้นเยอะ
อืม
เพราะว่า หนึ่ง ก็คือ เอ่อ มาตรการภาครัฐช่วงนี้เงียบมากนะครับแล้ว
แต่มาสาม low season ด้วยนะหน้าฝนใช่
แล้วก็เป็น Low season ด้วย นะครับ แล้วก็ แต่ว่าจะดีขึ้น เพราะว่าที่เรามองว่าดีขึ้นก็คือค่าไฟมันลง Q on Q
อ๋อ เออ ใช่ เพราะรัฐบาลประกาศลดค่าไฟ
อา เอ่อ ค่าไฟเห็นชัดเจนแน่นอน ก็คือลงประมาณสัก
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ Q on สิบเอ็ด สิบถึงสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ Q on
โอเคก็ช่วยได้เยอะ
ก็ลงมา Q on Q ก็แสดงว่าตัว คิว สาม มันดีขึ้น แต่ว่ามันจะไปเร่ง เร่งตัวขึ้นอย่างมีนัยสำคัญช่วง คิว สี่ นะครับก็
อืม
ทิศทางของกำไรอะ
ค่าไฟก็ลง
เออ มันควรจะ
แล้วก็ high season อีก
นักท่องเที่ยวก็เยอะ
อ่า นักท่องเที่ยวขึ้น ขึ้นช่วง คิว สี่ ด้วย
High season อีก โรงแรมจัดงานมากขึ้น
เพราะว่า ถ้าเราดู คิว สี่ ปีที่แล้วเนี่ย ไม่ ไม่มี แทบไม่มีนักท่องเที่ยวจีนนะ ปีเนี้ยจะต่างกัน
อืม
แล้วก็ผมเชื่อว่าคนที่ใช้จ่ายเยอะน่าจะเป็นนักท่องเที่ยวจีนนะครับ
อืม อืม
มากกว่านักท่องเที่ยวชาติอื่น ๆ ที่เข้ามา
ครับ อันนี้มันเป็นจุดหนึ่งที่นัก นักลงทุนที่จะลงทุน ซี พี ออล ต้องทำความเข้าใจนิดนึงในแง่ของโมเมนตัมนะ
อืม
พอไตรมาสสามเนี่ยส่วนใหญ่แล้วกำไรมันจะค่อนข้าง soft
กลุ่มค้าปลีกโดยภาพรวมนี้จะเงียบ
ใช่ คือถ้าเราเข้าใจตรงนี้เราจะได้รู้ว่าจุด ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงในเชิงพื้นฐานใหญ่ๆเนี่ย จุดระหว่างตรงนี้ที่กำไรจะออกมาค่อนข้าง soft เนี่ย เป็นโอกาสที่ดีในการที่จะเป็นช่วงเวลาในการที่จะซื้อสำหรับโมเมนตัม โมเมนตัมนะ ไม่ใช่ระยะยาวนะ อ่า แล้วไตรมาสสี่ ไตรมาสหนึ่ง ถ้าไม่มีเหตุการณ์เรื่องการเมืองชุมนุมประตงประท้วงอะไรนะ ก็จะทำให้ อ่า การบริโภคดีขึ้น เพราะนักท่องเที่ยวก็จะกลับเข้ามา แล้วนักท่องเที่ยวเนี่ยเข้าเซเว่นก็จะจ่ายต่อบิลค่อนข้างเยอะ
ครับผม
อ่ะ เอาเพราะฉะนั้นไตรมาสสองพี่สรุปตรงนี้ก่อน ไตรมาสสองก็คือกำไรดีขึ้นเมื่อเทียบกับปีที่แล้ว
ครับ
ถ้าเป็นคอหรือว่ากำไรที่ไม่ได้รวมเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยน
ครับ
อ่า ก็จะดีขึ้นเมื่อเทียบกับไตรมาสที่แล้วด้วย
นิดหน่อย
อ่า นิดหน่อย หลักๆเลยก็คือมาจากเรื่องของค่าใช้จ่ายที่ลดลง แล้วก็รายได้ same store sale ที่เพิ่มขึ้น
ราย รายได้เติบดี ค่าใช้จ่ายเนี่ยทรงได้ Q on Q
อ่าฮะ
ก็เลยเห็นการฟื้นตัว Q on Q
อัตรากำไรขั้นต้นก็อยู่ในระดับที่ใกล้ๆเคียงกับยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์
ทรง อา
นะครับ ดังนั้นก็ดูไตรมาส ไตรมาสสองก็ดูเป็นบวก ไตรมาสสามอาจจะซอฟต์ลงนิดนึง เนื่องจากเป็น seasonal แล้วก็จะดีขึ้นอีกทีตอนไตรมาสที่สี่
ไตรมาสสี่
อ่ะ อันนี้พี่จะถามอนาคตนิดหนึ่ง อันนี้เราค่อนข้างชัดเจนแล้วนะครับ ว่าไตรมาสสองเนี่ย ตัว ซี พี ออล จะได้ประโยชน์เรื่องการเมืองด้วยเมื่อกี้เราคุยไปแล้ว แล้วก็จะได้ประโยชน์จากเรื่องของกำไรที่คาดว่าจะดีขึ้น แต่ระยะยาวพี่อยากถามนิดนึงว่าอะไรที่เป็นตัว drive รายได้ของ ซี พี ออล ในระยะอีก สองสาม ปีข้างหน้า กำไร อะไรเป็นตัว drive หลัก
จริง ๆ ต้องเป็นแบบ เอส คือจริง ๆ เขา มันมีหลาย มันมีหลาย หลายแบบนะคือ
อืมคุณคาดว่ากำไรของเขาเนี่ยจะโตปีนี้ สามสิบเก้า ปีหน้า สิบแปด
อา
ซึ่งสูงนะ ซึ่งสูงนะ
สูสูงสู
เทียบกับปี สองพันสิบเก้า ผมว่า สองหมื่น นี่น่าจะเกินกว่าปี สองพันสิบเก้า แล้วนะ
อา
อืม
เกินกว่าครับแต่จริง
อ่า
ๆ มัน มัน ต้องบอก มัน Consol พวก
อ่าอ่าเข้าใจ
คอนโซล
เออ
เข้าใจ แต่ว่าดู พี อี พี อี ก็จะลงมาเหลือแค่ประมาณ ยี่สิบห้า เท่าแล้วนะ ปีหน้าเนี่ย พี อี จะอยู่ในระดับที่ค่อนข้างต่ำละ
อืม
อ่า Price to book value แค่ หนึ่งจุดเจ็ด เองอะ ไม่แพงนะ yield สองเปอร์เซ็นต์
ครับ
ละ เพราะฉะนั้นอะไรที่เป็นตัว drive ที่จะทำให้กำไรปีหน้าเนี่ย ปีนี้ผมเข้าใจละ เพราะปีที่แล้วฐานต่ำ อ่า นักท่องเที่ยวหรือเปล่า หรือว่าอะไรที่ทำให้กำไรสุทธิของปีหน้าเนี่ยโต สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
จริง ๆ จริง ๆ เพราะพวกเนี้ยมันเป็น อ่า เขาเรียกอะไรอะ เป็น Fixed Cost ที่อยู่ อยู่แล้ว พอยอดขายโตนิดหนึ่งก็กำไรมันก็กระเถิบดิ๊กเลยอะครับ เพราะว่า
อืม
เพราะว่าถ้าสมมุติว่าคุณ forecast แค่ Same Store Sales เป็นบวกสักเปอร์เซ็นต์หนึ่ง
อืม
ต่างกันแค่เปอร์เซ็นต์เดียวเนี่ย มันก็ แค่ต้นทุนทุกอย่างคงที่เนี่ย
อืม
กำไรมันก็จะขึ้นมา สมมุติว่ายอดขายเนี่ยเพิ่ม คือสมมุติว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายตรงเนี้ย
อืม
คือแค่เพิ่มขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
ครับ
ก็ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ลงมากำไร นี่
อ๋อเพราะว่า Fixed Cost มันมีอยู่แล้ว
เยอะมากเลยมหาศาล เออ เขาแค่ operate อยู่แล้ว แต่ว่าเขาเพิ่ม
อืม
แต่ที่ ที่คุณไม่เห็นว่ามันลงมามาก เพราะว่าเขาก็ขยายสาขาต่อเนื่องเขาก็มีการเพิ่ม
อืม
อ่า เขาเรียก เอ่อ ขายออนไลน์ก็มี ต้องมีต้นทุนที่เป็นจัดจำหน่าย
อืม
อะไรอย่างงี้ ก็ มันก็เลยยังไม่เห็นสิ่งที่มันโชว์ลงมา แล้วก็บางทีก็มีเรื่องต้นทุนสินค้าที่
ครับ
ต้องปรับ ๆ กันไปครับ
อือฮึ อืม พี่มองอย่างหนึ่งคือปีหน้านักท่องเที่ยวยังไงก็ดีขึ้นกว่าปีนี้
เอ่อ ผม ผมว่าดีขึ้นมาแน่นอน
นั่น นั่นไง นั่นไง คือ นั่นคือหนึ่งคือเหตุผลในการ drive กำไรของ ซี พี ออล ให้ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น ต้นทุนค่าไฟที่ไม่ได้สูงเพิ่มขึ้นมาก เพราะราคาพลังงานเนี่ย
คิดคิดว่า
มันไม่คงไม่เหมือนกับตอนที่เกิดยูเครนกับรัสเซีย
คิดว่าอาจจะประมาณนี้ แต่ว่า แต่ว่ามันต่ำกว่า คิว หนึ่ง ปีนี้
ใช่
อา
ต่ำกว่า คิว หนึ่ง ปีหน้าเนี่ย ปีหน้าเนี่ยต่ำกว่า คิว หนึ่ง ปีนี้แน่นอนนะครับ ด้วยยูเครนกับรัสเซียเขารบกัน
อืม
เพราะฉะนั้นต้นทุนพลังงานก็จะโดยเฉลี่ยทั้งปีหน้าเนี่ยก็น่าจะทรงตัวอย่างน้อยนะ
ครับ
อาจจะลดลงหรือเปล่านั่นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ อ่า และอีกเรื่องหนึ่งก็คือพี่เชื่อว่าค่าใช้จ่ายของการควบรวมกิจการ การปรับปรุงสาขา เพราะว่าเราเห็นเยอะมากเลยนะครับ ในการปรับปรุงแมคโคร ในการปรับปรุงโลตัส ที่เขาไปซื้อมา
ครับผม
แล้วมันมีทับซ้อนในเรื่องของ Market ในเรื่องของกลุ่มลูกค้าอยู่ เขาก็ปรับรูปแบบสาขาตรงนี้ก็ใช้ค่าใช้จ่ายเยอะ
ครับ
ก็จะเริ่มทยอยลดลงไปในปี สองพันยี่สิบสี่
อา ครับ
ไหม ไหม อันนี้พี่ถามเฉย
คือ คือต้นทุนมันเริ่มชะลอแล้วครับ แต่ว่า
ๆอืม
บังเอิญว่า คิว สอง จริง ๆ จริง ๆ ถ้าต้น ถ้าดูต้นทุนของทาง ถ้าเป็น Lotus เนี่ย มันไม่ค่อยขึ้นแล้วครับ
อืม
แต่ว่าตัวที่เป็นแมคโครยังขึ้นอยู่นิดหน่อยแต่ว่าบังเอิญว่า
อืม
Top Line มัน มันเริ่มชะลอนิดหนึ่งช่วงคิว
อืม
สอง
อืม
มันก็เลยดูเหมือน เอส จี แอนด์ เอ to Sales มัน มันเลยขึ้นอยู่
อ๋อ
แต่ว่าถ้าดูทิศทางคิดว่าครึ่งหลังเนี่ย พอถ้า คิว สี่ น่าจะดีขึ้นนะครับ เพราะว่าท่องเที่ยวมาครับ
อืม แล้วก็ปีหน้า ก็หวังว่าธุรกิจโรงแรม เพราะว่าแมคโครเนี่ยรายได้หลักๆมาจากธุรกิจโรงแรมด้วย
ใช่ ๆ คือ คือ คือแมคโครเหมือนกับว่าตอนเนี้ย Fixed Cost มันยังขึ้นอยู่ เพราะว่าเขา
อืม
ไอ้ตัวที่เป็น อ่า ทำดิลิเวอรีเนี่ย
อืม
ตัวต้นทุนตรงเนี้ย
อืม
เหมือนยังไม่ค่อย ยังไม่ยืนเท่าไรครับ
ครับ ก็น่าจะดีขึ้นปีหน้า
อา น่าจะดีขึ้น
อ่ะคือพูดง่ายๆคือก็เรียนรู้จากประสบการณ์แหละ เรื่อง Delivery
ใช่
ก็ดีขึ้นปีหน้า นั่นคือที่มาทำไมว่าผมมองว่ามันน่าจะเริ่มลดลงแล้วล่ะ เรื่องของต้นทุน เพราะว่าตอนช่วงควบรวมอ่ะมึนตึ๊บเลยนะ เพราะว่า คือแต่ว่าพี่ถือว่าการปรับปรุงโครงสร้างเร็วมากนะ ในการควบคุมบริษัท เอ้ย ในการที่จะควบรวมบริษัทใหญ่ๆเข้ามาด้วยกัน โดยเฉพาะการซื้อโลตัส ปรับปรุงธุรกิจเนี่ยมัน มันยาก เพราะธุรกิจมันคล้ายกัน แล้วก็สาขาก็ซ้อนกันเต็มไปหมดเลย มันต้องมีการ มันต้องมีค่าใช้จ่ายเรื่องพวกนี้แหละ อ่ะ คราวนี้ในอนาคตเลยจากปี สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบห้า มีธุรกิจอะไรใหม่ๆไหมที่ เซเว่น อีเลฟเว่น กำลังมองอยู่ เช่น ตอนนี้เขาก็บอกว่าบางสาขาเริ่มมีเครื่องชาร์จแบตเตอรี่แล้ว
อืม มีที่มี
ชาร์จรถยนต์
มีที่ชาร์จไฟ
ใช่ มีกี่ที่ตอนนี้ของเซเว่น พอรู้ไหม
ไม่แน่ใจ
มันก็เป็นอีกหนึ่งในอนาคตนะ
เออ ผมไม่ได้ใส่ในประมาณการนะครับ
อ่าใช่เราไม่ได้ใส่ด้วยไง แล้วสมมุติว่าในเซเว่นตอนนี้มีเรื่องค่าไฟ ในอนาคตก็จะมีการคุย
อา
เพราะเขาเป็น stand-alone มากขึ้น เดี๋ยวนี้ก็คืนห้องแถวแล้วนะ
เอ่อ จริง ๆ เขาบอกว่าเขาเปิดหมดนะ ถ้าสมมุติว่า ว่า volume ได้ แต่ว่าเขา
อืม
ตอนหลังเขา เขาก็เหมือนกับว่า ขา ขาใหญ่มันก็เป็น เป็นสิ่งที่เขาโฟกัส
ครับ
มากกว่า
อืม ก็เลยกลายเป็นว่ามันก็เป็นไปได้นะในอนาคต เห็นบอกว่าจะทำเขาจะตั้งธุรกิจทำโซล่าเลยนะ
โซลาร์ ติดติดโซล่าร์อย่างเดียวพี่
ไม่ เขาจะตั้งธุรกิจ เขาจะตั้งบริษัทย่อยทำธุรกิจโซล่าเลยนะ
อืม
แล้วติดให้สาขาเพื่อเป็นต้นแบบก่อน แล้วเขาจะไปติดในบ้านด้วยนะ คือไม่มีรู้ใช่ไหม
ไม่
อ่า
เขา จริง ๆ ปกติเขา เขาไม่ได้ฉายภาพเรื่องนี้ลึก ๆ เท่าไร
อืม เขาเพราะว่าเขาไม่ฉายไง แต่เขาคิด อันเนี้ยพี่ insight
อุ้ย
<laughs>
insight แต่อันนี้บอกได้ เพราะว่าเป็นนโยบายที่ผมคิดว่ามัน make sense ว่าดีไม่ดีเนี่ย เขาจะอาจจะไป take over บริษัทที่ทำโซล่าเลย เพราะว่าหรืออาจจะให้ เอ็ม จี
อืม
หรืออาจจะให้บริษัทย่อยของเขาเนี่ยไปทำตรงนี้ เสร็จแล้วเนี่ยก็เอามาติดในเซเว่น แล้วก็บอกว่าอยากดูต้นแบบมาดูที่เซเว่น ดูที่โลตัส ดูที่แมคโคร เพราะหลังคาของเขาเนี่ยทำโซล่าหมด เสร็จแล้วเขาจะทำโซล่าตรงนี้เอาเป็นที่ชาร์จแบต แล้วก็ชาร์จแบตรถไฟฟ้าของเขา ซึ่ง เอ็ม จี ก็จะทำรถไฟฟ้า ซึ่งเขาคุยกับสมบูรณ์แอดวานซ์แล้ว จะทำรถไฟฟ้าในการขนส่งสินค้า ซึ่งจะช่วยลดต้นทุนค่าไฟให้ลดลง แล้วก็ทำธุรกิจใหม่ให้เพิ่มขึ้น
ซึ่งซึ่งแบบนี้ก็ไม่ต้องกลัวเรื่องค่าไฟแล้ว
อืม
เออ แล้วต่อไป เอ็ม จี ก็สามารถที่จะใช้จุดชาร์จที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ได้ เพราะฉะนั้นคุณก็ขายรถ
อ่า
เอ็ม จี ได้มากขึ้น
อืม
โอ้โห
ครบวงจร
มันครบวงจร แล้วไม่ใช่แค่เรื่องนี้นะ ยังไม่จบ ยังมีเรื่องของโลจิสติกอีก เพราะเขาจะทำรถไฟฟ้าความเร็วสูงในเครือเขาอีก
อ๋อ
ดังนั้นเนี่ยธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ของเขาจะต่อยอดร้าน เซเว่น อีเลฟเว่น แมคโคร และโลตัสต่อไปอีก
อืม
ในอนาคตในระยะยาว มองภาพไกลๆเนี่ย นี่มันผูกขาดชัดๆ ผูกขาดในความสำเร็จนะ
อืม
คุณไม่ได้เข้าใจว่าไม่ได้ผูกขาดในเรื่องทุนนิยมนะ
ครับ
ผมกำลังมองเรื่องการผูกขาดความสำเร็จในธุรกิจค้าปลีก มันเลยกลายเป็นการผูกขาดที่ถูกเรียกว่าทุนผูกขาด ซึ่งมันไม่ใช่ ผูกขาดเพราะเขาเก่ง ไม่ใช่ผูกขาดเพราะว่าเขาใช้อะไรไปแบบ เฮ้ย เอาเอาสัมปทานมา เฮ้ย ไปจ่ายใต้โต๊ะเอามา เฮ้ย ไปแบบบี้คนอื่นเอามา เขาแข่งเขาไม่ได้ไปฆ่าใคร
แต่อันนี้มันคือ ecosystem ของเขา
เป็น ecosystem ของเขา อาจจะอย่างนี้ถ้าคุณจะด่าว่าเขาเป็นทุนผูกขาด คุณก็ต้องไปด่าซัมซุง ไปด่า Apple
อืม
ถูกป่ะ
ที่มี ecosystem ครบวงจร
ไปด่า Microsoft ไปด่า Tesla นี่ก่อนหน้านี้รถไฟฟ้าเป็นของเขาหมดเลย ซึ่งวันนี้ถ้าไม่มี บี วาย ดี ขึ้นมาแข่งเนี่ยป่านนี้ Tesla ไปไหนไกลแล้ว อ่ะ สักวันนึงมันก็ต้องมีคนมาแข่งกับเซเว่น
ยาก
เขาไม่ได้ ไม่ ไม่ มันต้องมีอย่าง Tesla ก็ บี วาย ดี ก็ยังขึ้นมา ถูกป่ะ หรือแม้กระทั่ง Neon อะไรก็ไม่รู้ที่ขึ้นมา
จริงๆผมว่าเขา เขาเหมือนเขา ส สร้าง barrier ให้ตัวเองอยู่ตอนนี้ คือ
ถูก
ที่เขาเห็น เห็นเขาลงทุนเรื่องพวกระบบดิลิเวอรีต่าง ๆ เนี่ย
อืม
เขากำลังสร้าง barrier ตัวใหม่ที่ คู่แข่งจะเข้ามาไม่ได้ ถ้าอย่างในเมืองไทยเนี่ย ตั้งแต่มีเซเว่นอีเลฟเว่นมาเนี่ย ก็คือแทบจะไม่เห็นคู่แข่งที่มาจากต่างประเทศเข้ามาในเมืองไทยเลย
อือฮึ
เพราะว่าเขาก็สู้ไม่ได้ในระบบโลจิสติกส์ของเซเว่นอีเลฟเว่น
อ่า
แล้วก็เขากำลังจะสร้าง barrier ตัวใหม่ก็คือ ถ้าคู่แข่งที่จะมาจากออนไลน์ที่แบบ
อืม
ตั้งคลังสินค้าในเมืองไทยแล้วก็ส่งส่งแข่งกับเขาเนี่ย
อืม
เขาก็สร้างตัวนี้ขึ้นมาเพื่อไม่ให้คุณมาทำแข่ง
คลังสินค้าเขาก็ใหญ่อีก
โอ้ใหญ่โต
โลจิสติกเขาก็ดีมาก คือ คือหาคนแข่งก็ลำบาก อันนี้เป็นจุดหนึ่งที่ทำไม คือเอางี้กัน เอาสรุปตรงนี้ ระยะสั้นเนี่ยมันอาจจะ hurt hurt บ้าง เนื่องจากว่าเขาเพิ่งรวมกิจการมา แล้วก็มีบางอย่างที่มันไม่นิ่งอยู่ ต้นทุนต้นทุนอะไรที่ยังสูงอยู่ แต่ระยะยาวเนี่ยผมว่าธุรกิจใหม่ๆที่เขากำลังมองเนี่ยเซเว่นมีโอกาสที่จะขยายไปในทางของด้วยความ synergy ของเขาในกลุ่มอุตสาหกรรมทั้งหมด มีทั้งอาหาร มีทั้งสื่อสาร มีทั้งระบบ Financial Fintech
มีรถไฟฟ้าอีก
True Wallet มีโลจิสติกรถไฟฟ้าอีกต่อไปนี้ก็อาจจะขนรถขนผ่านรถไฟฟ้ามีโลจิสติกมี distribution channel มีศูนย์กลางการกระจายสินค้าที่ใหญ่ที่สุดแทบจะในประเทศไทย บอกได้เลยว่า โลจิสติก is a king แล้วถ้าคุณลงทุนโลจิสติกถ้าคุณคิดว่าประเทศไทยจะเป็นประเทศที่เก่งในเรื่องของโลจิสติกเซเว่นนี่แหละครับ คือโลจิสติกที่ใหญ่ในประเทศไทย ดีไม่ดีใหญ่กว่า ดับเบิลยู เอช เอ อีกนะเขาเป็นของเขาเองเลยไงนั่นคือที่มาว่าทำไมร้านอาหารอย่าง เอ็ม เค Suki ถึงต้องมีศูนย์กระจายสินค้าแมคโครก็มีของเขาอยู่แล้วเซเว่นก็มีของเขาอยู่แล้วโลตัสก็มีของเขาอยู่แล้วพอมันรวมกันโอ้โห
ใหญ่โต
แม่งก็เลยมีทุกแบรนด์เลยอ่ะอ่ะวันนี้เราก็ฉายภาพนะครับทั้งระยะสั้นไตรมาสสองที่จะออกมาเป็นยังไงไตรมาสสามอาจจะชะลอนิดนึงไตรมาสสี่ดีขึ้นปีหน้ากำไรดีขึ้นเหตุผลอธิบายไปแล้วแล้วก็อนาคตระยะยาวก็มองกันไปไม่มีใครรู้ครับว่ามันจะไปได้ไกลแค่ไหนเพียงแต่ว่าพอเรามองไปปุ๊บเนี่ยผมรู้สึกว่าเขามีโครงการอะไรที่สามารถที่จะต่อ synergy สร้างกำไรให้กับ ซี พี โอ ในอนาคตปีหน้าถ้ากำไรเป็นไปตามคาด พี อี จะลงมาเหลือ ยี่สิบหก เท่า ยี่สิบห้าจุดแปด เงินปันผลขึ้นมา สองเปอร์เซ็นต์ not too bad price to book value หนึ่งจุดเจ็ด เท่า ก็ไม่ได้ถือว่าเป็นราคาที่เข้าไปตรงนี้เนี่ยมันเป็นราคาที่แพงแบบเมื่อก่อนนี้ สามสิบสี่สิบ เท่านี่ยังกล้าเข้าเนาะ <laughs> สมัยก่อนปีหน้าก็จะลงมาเหลือต่ำกว่า สามสิบละเพราะฉะนั้นถ้าราคาสมมติว่าถ้ามันจะเกิดเหตุการณ์ทำให้เกิดแบบวิกฤตเศรษฐกิจเศรษฐกิจแล้วราคาลงมาต่ำกว่า หกสิบ บาทนะ
จริงๆส่วนหนึ่งมาจากต้นทุนทางการ
ซื้อ
อืม
เงินที่ลดลงด้วย
อ๋อใช่แล้วจะลดลงเรื่อยๆด้วยนะเออเป็นอีกเป็น point หนึ่งที่น่าสนใจเป็น
ใช่
เขารี เขารีไฟนงไฟแนนซ์อะไรยัง
pain point อืม
เอ่อคือไตรมาสที่สองเนี่ยคือเคลียร์ทุกอย่างเรียบร้อยในประมาณ
อ๋อ
อืมแต่แต่นั่นคือ pain point ของเขาส่วนหนึ่งที่ผ่านมาคือต้นทุนทางการเงิน
ใช่
จากตรงนี้ไปเนี่ยพวกหนี้ก็จะลดลงเรื่อยๆถ้าไม่ไปซื้ออินเดียบังกลาเทศปากีสถานอะไรอีกนะ
เขาพบโปรเจกต์อยู่พับไปแล้ว
พับไปแล้วเอาพับให้พับให้เรียบเลยพี่
บอกหลัง หลังจากเสร็จโลตัสแล้วไม่ต้องเอาอีกแล้ว
เออพอแล้วนะพี่พับพับให้เรียบเลยไม่ต้องไปเอาแล้วนะนะพอละพอละอาจจะเอาเล็กๆน้อยๆเวียดนามบ้างนิดๆหน่อยๆอ่ะพอประมาณเอาสักแบบไม่กี่พันล้านเนี่ยไปซื้อมาไม่เป็นไรอย่าเอาแบบเป็นระดับหมื่นแสนล้านอย่าเอาเลยนะพอเถอะ
พอแล้ว
พอเถอะพี่นะครับผมเข้าใจว่ามันจะขยายต่อไปในอนาคตแต่มันแบบโหมันก็แค่นี้มันก็จะเอาให้เอาให้เอาให้มันนิ่งก่อนนะอ่ะ ดังนั้นเนี่ยภาพของเรื่องดอกเบี้ยในอนาคตก็จะมาช่วยกำไรเขาได้อีกทางหนึ่งเพราะว่ายังไงกระแสเงินสดที่เขาได้จาก ซี พี ออ เซเว่น นะครับแล้วก็แมคโครแล้วก็โลตัสเนี่ยกระแสเงินสดเป็นบวกทุกปีอยู่แล้วทุกไตรมาสด้วยก็พร้อมที่จะเอาไปชำระเงินกู้คืนไปเรื่อยๆ
จริงๆเอ่อดอกเบี้ยจ่ายนี่เกือบจะเท่ากำไรเลย
เออผมพี่พี่เคยพูดไปในรายการหนึ่งบอกว่าถ้าดอกเบี้ยเขาเป็นศูนย์เนี่ยกำไรเขาเพิ่มเท่าตัวโดยไม่ต้องทำอะไรเลย
เออ ใช่
ไหนเดี๋ยวขอดูหน่อยสิ
กำไรเท่าตัวใน พี อี ลงเหลือสิบเท่าเลยนะ
<chuckles> ใช่
เอาพูดจริงๆ
แต่ว่ามันก็ต้องทยอยจ่ายเยอะมากเหมือนกันที่
เนี่ยเห็นป่ะดอกเบี้ยจากสี่พัน ตอนนี้เหลือ สี่พัน ล้านก็ปีหน้าปีปีหน้าต่อไปก็จะเหลือประมาณไตรมาสละประมาณสัก สามพัน กว่า
ครับ
นี่ถ้าถ้าถ้าดอกเบี้ยจ่ายหายไปสี่พันล้านนี่กำไร
แต่มันคงไม่ลงมากนะครับเพราะว่าเขาก็มี
ใช่
ขยายต่อเนื่อง
กำ
แต่มันแต่มันจะค่อยๆลง
กำไรเพิ่มเท่าตัวเลยนะ
แล้วดอกเบี้ยขาลงด้วยนะอีกสองปีข้างหน้า
แน่นอน
ดอกเบี้ยขาลงโอ้แต่เขา fix นี่เนาะเขา fix ไปแล้วนี่
แต่เขา fix ไปแล้ว <chuckles>
เออไม่เป็นไรดอกเบี้ยขาลงถ้าเขาออกใหม่
อ๋อต้องรีไฟแนนซ์
<laughs> ก็ถูกลงก็รีไฟแนนซ์ใหม่
นี่นี่ถ้าดอกเบี้ยหายไปกำไรเพิ่มเท่าตัวเลยนะ
ใช่
โอ้โห
คือคืออันนี้คืออันนี้เป็นมันเป็นไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ความสามารถมันเป็นแค่เรื่องไฟแนนซ์ ที่เขามีโอกาสโตได้จากการที่ดอกเบี้ยจะลดลงได้ด้วยในอนาคตปะตัวนี้ผมก็เลยบอกว่าในแง่ของการทำธุรกิจในแง่ของการผูกขาดเชิงความสามารถในการแข่งขันนะในแง่ของการเติบโตในอนาคตในแง่ของราคาปัจจุบันที่ไม่ได้แพงจนเกินไป ผมว่าเป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจ
ครับ
ในแง่ของการลงทุน ระยะยาวนะครับถ้ามันต่ำกว่าหกสิบบาทลงมาในช่วงระยะเวลาใดเวลาหนึ่ง พี อี มันก็จะยิ่งลงไปอีก มันก็ยิ่งน่าสนใจ
จริงๆหกสามก็ไม่แพงนะ
ไม่เป็นไรถ้าถ้าใครจะรอเพราะว่าเราก็มองว่าครึ่งปีหลังมันอาจจะมีประเด็นนู่นนี่นั่น
อ๋ออ๋อ อ่าอ่า
อ่ะอันนี้คือโมเมนตัมนะครับ timing คือใครอยากซื้อไปส่วนตรงนี้ก็ไม่ได้แพงแต่ถ้าอยากจะซื้อส่วนหนึ่งและอีกส่วนหนึ่งไว้รอเผื่อจะลงมาได้กว่านี้ก็เป็นโอกาสที่ดีในการที่เขาจะไปลงทุนในขณะในช่วงเวลาที่ตลาดหุ้นเนี่ยค่อนข้างผันผวนโอเคครับจบรายการ Pi Stock Pick นะครับสำหรับวันนี้นะครับหุ้น ซี พี ออ
เดี๋ยวมี เอช ไอ อีกตัว
อ่าอย่าเพิ่งพี่
อ๋อ
อ่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สำหรับรายการ Pi Stock Pick นะครับที่เราจะพยายามจัดรายการนี้ขึ้นมาเพื่อที่ให้ทุกคนเรียนรู้ความลึกของตลาดอ๋อของตัวหุ้นในแต่ละตัววันนี้เราก็เป็น ซี พี ออ นะครับลาไปก่อนครับขอบคุณมากนะครับน้องหนุ่มครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ